สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็จะมาสอน การตั้งค่า การ์ดจอที่ใช้งานนะครับ การ์ดจอ NVIDIA ตั้งค่าผ่าน NVIDIA Control Panel เนาะเราจะมาสอนการ setting ว่า ทำยังไงให้มันลื่นนะเวลาเล่นเกมหรือว่าทำอะไรพวกนี้เนาะ โอเค ก่อนแรก สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่มี driver ซึ่งวิธีการ driver เนี่ยวิธีการลง driver นะ เราต้องดูการ์ดจอของเรา สำหรับใครที่ดูไม่เป็น เราก็จะมาสอนกัน แล้วขั้นตอนแรกก็คือให้คลิกขวาที่แถบด้านล่าง กด Task Manager Performance กด GPU อันนี้เป็น On Board เนาะไม่เกี่ยว อันนี้เป็น GPU ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ 1050 Ti เนาะโอเค แล้วก็จำไว้แล้วก็ปิด ขั้นตอนการลง driver เนี่ย ให้ไปที่ Google เนาะ ไปที่ NVIDIA พิมพ์เลยนะ NVIDIA ไปที่ NVIDIA Driver Download ของผมจะเป็นการ์ดจอ 1050 Ti เราก็เลือกไปว่าเป็นซีรีส์อะไรของคุณ บางคนอาจจะซีรีส์ใหม่หน่อยก็ 40 อะไรเงี้ย เนาะโอเค ก็ประมาณนี้ เลือกให้เรียบร้อย มีแค่ 2 ตัวนี้ที่ต้องเลือก แล้วก็ Windows 10 11 เนี่ย ใคร Windows อะไรก็ว่าไป เนาะ กด Search กดดาวน์โหลด สำหรับใครที่ดาวน์โหลดเนี่ย ก็จะมี ขึ้นปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้า ตรงโฟลเดอร์เนาะ แล้วก็ ดูไปได้เลย ว่า โหลดยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดโหลดเข้าไป เนาะ กดยืนยันอะไรให้เรียบร้อย มันจะมีให้ restart ด้วยนะ บางทีบางเครื่องก็อาจจะไม่เป็น อันไหน restart ก็ restart ไป จากนั้น มันจะขึ้นมาหน้านี้ นี่เนาะ มันจะได้ GeForce Experience โอเค ถามว่าเข้ายังไงก็อาจจะเข้าหน้านี้เลย หน้าของ ด้านหน้านี้ หรือว่ากดที่ NVIDIA Control Panel หรือจะไปตรงนี้แถบด้านล่าง NVIDIA Setting เนาะโอเค ผมจะกดผ่าน NVIDIA Control Panel ไปแล้วก็กดเข้าไปปึ๊บ มันจะมีให้เรากดตั้งค่าต่างๆเนาะ ซึ่งค่าพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆเลื่อนเนาะ สามารถปรับตามได้เลย โอเค ตรงนี้เนี่ยสำหรับคอมใครที่แรงนะ ให้ปรับไปที่ Quality เลยนะ ของผมจะปรับไปที่ Balance โอเค กดแล้วก็กด Apply สำหรับใครปรับตามนี้เสร็จแล้วเนาะ ก็กด Apply ต่อไปให้มาที่ Manage 3D Setting โอเค Setting ตามนี้เลยเนาะ ปึ๊บ on off เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนไป ใครไม่ทันก็สามารถ stop ได้ แล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเนาะ โอเค อันนี้คือเป็นการ setting ที่ใช้อยู่แล้วเนาะ ต่อไปไปอันที่3โอเค อันที่ 3 ปกติเนี่ยมันจะเป็น auto อะไรเนี่ย อันนี้ให้เรากดไปที่การ์ดจอของเราเนาะ โอเค แล้วก็กดไป มาดูที่ Change Resolution ก็ปรับตามนี้ ใครมีจอนะ เฮิร์ตเท่าไหร่ก็ว่าไป ของผม 144 ก็ปรับ 144 ประมาณนี้ แล้วก็กดที่ use NVIDIA Color Setting เนาะ RGB อะไรพวกนี้ ก็กดเปิดไปปุ๊บ เราไม่ต้องทำอะไรมันเลยเนาะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เราก็กด apply อะไรให้เรียบร้อย ต่อไป adjust desktop อันนี้ก็มันก็ให้มาอยู่แล้วเนาะ อุ้ย เมื่อกี้กดปรับอะไรไป กดยกเลิกก่อน โอเค อันนี้คือที่ผมปรับไว้เนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Setting ของ NVIDIA Control Panel ซึ่งมันจะทำให้เครื่องเราลื่นขึ้นเวลาเล่นเกมอะไรอย่างนี้ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการตั้งค่า NVIDIA Control Panel สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรเนี่ยก็รอชมได้เลยนะครับผม